สวัสดีครับพบกับผมหมอยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดราศีกรกฎและก็ลัคนากรกฎนะครับเป็นดวงในวันที่ 16 ถึง 30 เมษายน พุทธศักราช 2568 นี้นะครับเป็นดวงของผู้ที่เป็น ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เท่านั้นนะครับและก็เป็นภาพ รวมๆนะครับกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นก็พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆที่ได้อ่านออกมานั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับชาวราศีกรกฎนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ ท่านที่ทราบลัคนานะครับแต่จะดูประกอบด้วยที่เป็นลัคนาของท่านก็ ดูได้เช่นกันนะครับ ที่เป็นลัคนาของท่านถ้าไม่ทราบลัคนานะครับก็ให้ชมตามราศีของท่านนะครับที่แบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนั้นท่านเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะครับแล้วก็ชมตามราศีของท่านนั้นนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 เมษายนนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจักรวาลนี้เทพเทวาเทวราทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวง ได้สื่อพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้อ่านรู้แนวทางให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยเถิด ขอพลังแห่งความเป็นตัวตนในช่วง วันเวลาดังกล่าวนี้ ของผู้ที่เป็นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอไพ่ใบแรกที่บ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ The Hermit นะครับ ก็เรียกว่า ความรู้ ของท่านจะนำทางสู่เส้นทางของความสำเร็จสดใสเดินหน้าอย่างเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การส่งเสริมเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับผู้ที่มีความสำเร็จผู้รอบรู้นะครับมาช่วยชี้แนะ ให้ท่านนั้นพบกับเส้นทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับและก็ท่านอาจจะ หลายๆท่านนะครับอาจจะนำในเรื่องของหลักธรรมะนะครับมาใช้ในการบริหารการงานธุรกิจการดำเนินชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นนำหลักอิทธิบาทสี่พรหมวิหารสี่ นะครับหรืออยู่ในการปฏิบัติ ศีลต่างๆศีลหน้าธรรมะอะไรต่างๆนะครับที่ทำให้ความสำเร็จ ที่จะเดินทางอย่างสดใสนะครับให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับและก็เรียกว่าช่วงนี้ท่านจะเป็นผู้ที่มีความนิ่งพอสมควรนะครับในการที่จะเป็นผู้ที่เรียกว่ารักสันโดษนะครับและก็ราชาถือถ้วยนะครับก็บ่งบอก อย่างที่กล่าวมานะครับมีผู้เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้คำปรึกษาได้ที่ปรึกษาที่ดีนะครับมาช่วยชี้แนะมาช่วยตีโจทย์อะไรที่มันเป็น บางทีเป็นปัญหาโจทย์ที่ยุ่งยากเป็นปัญหาที่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎไม่สามารถที่จะตีโจทย์ออกมาแตกได้นะครับแต่ผู้ที่รอบรู้นะครับก็จะเข้ามาให้คำปรึกษามาช่วยวิเคราะห์แก้ไขปัญหาต่างๆนั้นออกมาได้รับตอบโจทย์ที่ดีที่จะ ไปสู่ของความสมดุลเติบโตในการที่จะดึงดูดผลประโยชน์รายได้รายรับเข้ามาอย่างรุ่งเรืองนะครับ และก็ ในสภาวะทางสังคมนั้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็จะมีสถานการณ์ที่ทั้งทำให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนั้นทั้งพึงพอใจและก็ไม่พึงพอใจไม่สบอารมณ์บ้างนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับพอไปเดอมิดขึ้นมาก็จะบอกว่าในเรื่องอะไรที่ไม่ถูกใจนะครับก็มีความสุขุมรอบคอบนะครับคิดไตร่ตรองด้วยเหตุด้วยผลด้วยหลักธรรมะมาข่มใจในสถานการณ์ต่างๆนะครับเพราะว่าสังคมนั้นในปัจจุบันนี้ก็มีมากมายหลายอย่างนะครับที่ทำให้เรานั้นพึงพอใจบ้างไม่พึงพอใจบ้างนะครับไม่มีอะไรจะถูกใจเราไปเสียหมดนะครับเพราะฉะนั้นพิจารณาอย่างรอบคอบและก็ควบคุมสติอารมณ์ให้อยู่ในสภาวะที่สมดุลนะครับ แล้วก็ สามดาบนะครับช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้อาจจะมีอะไรก็มากระทบกระทั่งนะครับที่ทำให้ รู้สึก ไม่ค่อย ใจชื่นสักเท่าไหร่กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับที่เกี่ยวกับครอบครัวก็ได้นะครับอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรต่างๆนะครับหรืออาจจะเจอกับสภาวะปัญหาที่อาจจะเกี่ยวกับ ที่ใช้ประกอบสัมมาชีพไม่ว่าจะเป็นสถานที่ก็ตามนะครับหรืออาจจะเป็นยวดยานยนต์ที่ใช้ประกอบใน สัมมาชีพของท่านอาจจะมีอะไรเข้ามานะครับแต่ไม่เสียความรู้สึกบ้างในช่วงนี้นะครับ แต่ท่านก็เป็นผู้จัดการบริหารในทิศทางที่ดีนะครับในการที่จะ ให้สู่ความสำเร็จมั่นคง นะครับแม้นบางสถานการณ์นั้นก็จะโอกาสรับความช่วยเหลือจากผู้อื่นได้ในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเกื้อกูลเกื้อหนุนจากผู้ที่เป็นหัวหน้าก็ตามนะครับหรือได้รับพลังแรงร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของลูกน้องบริวารก็ตามนะครับที่จะทำให้ มีพลังในการที่บริหารจัดการ ออกจากสภาวะปัญหาต่างๆและก็ไปสู่เส้นทางของความสำเร็จมั่นคงต่อเนื่องในทิศทางที่ดีหรือบางท่านนะครับแม้ ท่านไม่สามารถที่จะเข้ามาดูแลงานในยามเวลางานก็ตามนะครับก็สามารถที่จะบัญชานะครับสั่ง งานบริหารงานในทางถิ่นทางพื้นที่ก็ได้นะครับเรียกว่าทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่สามารถส่งบริหารจัดการแม้จะมีอะไรก็มากระทบกระทั่งไม่ได้ มาอยู่ในพื้นที่หรือในที่ทำงานก็ตามนะครับก็สามารถที่จะสั่งการให้เกิดความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับนี่ก็ ออกมาตอกย้ำความ มั่นคงนะครับในความสำเร็จ The Emperor นะครับไม่ว่าอะไรก็ตามจะสร้างขึ้นมาเป็นอุปสรรคเป็นอริให้กับท่านก็ตามนะครับที่ส่งผลกระทบ ให้เกิดความยุ่งยากเสียความรู้สึกบ้างหงุดหงิดบ้างอะไรก็ตามท่านก็สามารถบริหารจัดการในทิศทางที่ดีนะครับแม้ท่านจะเป็นคนหัวร้อนบ้างอะไรบ้างก็ตามนะครับทั้งเด็กถือดาบนะครับแล้วก็ทั้ง The Emperor ด้วยนะครับที่เป็นอาจจะเป็นคนอารมณ์ร้อนด้วยก็ตามแต่ท่านก็ได้รับควบคุมสภาวะอารมณ์ในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีอะไรก็มากระทบกระทั่งก็ตามนะครับด้วยความเป็นราชินีถือเหรียญที่จะคำนึงถึงคุณค่าความมั่นคงในทิศทางที่ปลอดภัยเป็นนักบริหารนักจัดการที่ยอดเยี่ยมนะครับในการที่แก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็สร้างความมั่นคงในทิศทางที่ดีในการที่จะดึงดูดอะไรที่เป็น อริเป็นศัตรูนั้นเข้ามาเป็น ผู้ร่วมที่มั่นคงมาสนับสนุนที่มั่นคงนะครับแล้วก็ความเป็นสีเหรียญนะครับในการที่จะทำให้ท่านมีความสำเร็จแล้วก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์ในช่วงนี้นะครับแต่การลงทุนใดๆในช่วงนี้ท่านอาจจะมีการคิดพิจารณาอย่างรอบคอบสักนิดหนึ่งนะครับที่อาจจะไม่ได้ผลีผลามนะครับทั้งราชินีถือเหรียญทั้งสี่เหรียญนะครับที่อาจจะ คำนึงถึงการรักษาเซฟเงินก้อนเงินทุนไว้อย่าง รอบคอบด้วยความระมัดระวัง ซึ่งไม่อาจจะมีผลีผลามในเรื่องของการลงทุนอะไรแบบปุบปับจับพลันทันด่วนที่อาจจะส่งผลกระทบให้เกิดอันตรายในเรื่องของการ ทางการเงินได้เช่นกันนะครับแล้วก็2เหรียญนะครับใครที่ ยื่นสินเชื่ออะไรในช่วงนี้นะครับก็มีโอกาสได้รับอนุมัติเข้ามานะครับแล้วก็อาจจะเป็นถิ่นแดนไกลนะครับถ้าสถาบันการเงินที่อนุมัติอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ตัวของท่านนะครับอาจจะเป็นสาขาที่อยู่ต่างแดนไกลก็ได้นะครับที่จะมีการอนุมัติขึ้นมานะครับ ก็เป็นโอกาสดีๆที่จะเข้ามาทำให้ท่านได้ไปลงทุน ไกลที่รอในเรื่องของการ ใครก็มาสนับสนุนในเรื่องของหุ้นส่วนอะไรก็ตามก็มีโอกาสนะครับที่ก็มาสนับสนุนใครที่ต้องการเงินก้อนนะครับที่จะมาจากกู้จากสถาบันการเงินมาลงทุนก็ได้รับการอนุมัติที่ดีนะครับแล้วก็10ถ้วยนะครับบ่งบอกถึงสภาวะของความสำเร็จที่จะไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับในเรื่องของความสำเร็จเปล่งประกายรัศมีประดุจดังสายรุ้งนะครับที่เจิดจรัส ให้รับโอกาสดีๆแล้วก็เป็นพลังแห่งการสนับสนุนเกื้อกูลที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมองค์กรก็ตามในที่ทำงานนะครับหรือ บุคลากรบุคคลที่ในครอบครัวก็ตามนะครับที่มีความอบอุ่นตักตมานแบบกงสีอะไรก็ตามนะครับก็มีความสนิทสนมกลมเกลียวกันในทิศทางที่ดีนะครับที่จะดูแลแม้จะมีอะไรเข้ามากระทบกระทั่งใน ความผูกพันอะไรก็ตามนะครับแต่ก็ได้รับการดูแลนะครับที่พิจารณาอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับก็การตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆนั้นนะครับแม้จะมีความยุ่งยากลำบากในช่วงนี้นะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับจะได้ผู้เป็นที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ให้คำปรึกษาให้การช่วยเหลือในการตัดสินใจอะไรต่างๆได้ด้วยเช่นกันนะครับที่ท่านตอบปัญหาไม่แตกนะครับแต่มีผู้ที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีๆนะครับก็ทำให้สร้างโอกาสของการเริ่มต้นเจริญเติบโตมีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินในการที่จะเข้ามากับผลประโยชน์ความสำเร็จที่ได้รับนะครับบังเกิดโชคลาภนะครับโดยเฉพาะธุรกิจทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่จะสร้างรายได้รายรับสร้างความเติบโตให้เดินหน้าอย่างสดใสแม้นไกลที่จะเพิ่งเริ่มต้นใหม่ๆก็ตามนะครับในเรื่องของทางโลกธุรกิจสื่อสารออนไลน์นะครับก็จะทำให้ท่านพบกับเส้นทางของความสดใสในการเดินหน้าสู่ความรุ่งเรืองที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามานะครับด้วยอย่างรวดเร็วนะครับก็เป็นโอกาสดีๆของการเจริญเติบโตแล้วก็ ราชาถือดาบนะครับ ไม่ว่าอะไรจะมาทำให้ส่งผลในเรื่องของความเสียหายนะครับหรือได้รับอันตรายในต่างๆที่โซแววไปในทางลบท่านก็สามารถรับมือได้ในทิศทางที่ดีไม่ว่าปัญหานั้นจะยุ่งยากแค่ไหนก็ตามนะครับท่านใช้ความสุขุมรอบคอบนะครับพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลไม่นำอารมณ์แม้ท่านจะเป็นผู้ที่หัวร้อนบ้างก็ตามนะครับหงุดหงิดอะไรง่ายๆก็ตามนะครับแต่ก็รู้จักควบคุมอารมณ์นะครับที่ทำให้ท่านนั้นใช้ความนิ่งในการพิจารณาไตร่ตรองนะครับด้วยความเป็นเดอเมตนะครับที่เรียกว่า ใจนั้นสงบในการที่จะพิจารณาก็ทำให้สถานการณ์ของการงานธุรกิจของท่านนั้นเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับใครที่ก่อนหน้านี้การงานธุรกิจไม่ค่อยกระเตื้องนะครับก็จะได้รับโอกาสนะครับกลับมาพลิกชีวิตชีวาสู่ความคึกคักในความสำเร็จได้รับประกาศดีๆนะครับกับความเติบโตเข้ามาก็เป็นโอกาสของการเจริญเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวการดำเนินชีวิตของท่านเดินทางอย่างสดใส นะครับก็เป็นโอกาสดีๆเส้นทางที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับก็ได้รับการดูแลให้มีความเป็นเสถียรมั่นคงอย่างต่อเนื่องโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับที่นำภูมิความรู้ความสามารถเข้ามาสานนะครับทำให้มีความเติบโตเจริญงอกงามและก็ไปสู่เส้นทางของความมั่นคงเติบโตต่อไปอย่างเหนียวแน่นนะครับ ก็ส่งผลให้การเงินในช่วงนี้ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับก็ท่านอาจจะเป็นผู้ที่ มีความเรียกว่าพิจารณาอย่างรอบคอบในการที่จะใช้จ่ายเงินในการจะลงทุนหรือทำอะไรก็ตามนะครับแล้วก็มีความพึงพอใจในสถานการณ์ของความสำเร็จรายได้รายรับเข้ามานะครับก็ไม่มีการดิ้นรนอะไรที่จะไปสร้างโอกาสให้เป็นภาระให้เป็นหนี้อะไรต่างๆอาจจะมีบ้างในเรื่องของการ ที่ใครที่ต้องการ ลงทุนแล้วก็เงินลงทุนไม่พออาจจะมีการยื่นอนุมัติ จากสถาบันการเงินนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องก่อความ ช่วยเหลือจากสถาบันการเงินมาใช้ในการลงทุนนะครับก็ได้รับการอนุมัติในทิศทางที่ดีนะครับแต่การที่จะผลีผลามลงทุนนั้นอาจจะไม่ได้ รวดเร็วปานที่ว่าไม่ระมัดระวังนะครับท่านจะสุขุมรอบคอบและก็ไตร่ตรองนะครับเพื่อ ให้ดูแลการเงินของท่านนั้นมีความมั่นคงอาจจะเงินที่เก็บออมไว้นั้นอาจจะไม่ได้นำมาลงทุนนะครับอาจจะเป็นตัวสำรองเก็บไว้ในบัญชีเพื่อไว้ในยามฉุกเฉินแล้วก็จะไปขออนุมัติจากสถาบันการเงินมาใช้ในการลงทุนหรือ ผู้สนับสนุนนะครับในต่างถิ่นต่างแดนเข้ามานะครับมาเป็น พลังสนับสนุนในเรื่องของเงินทุนที่มีความแข็งแรงในทิศทางที่ดีนะครับก็ได้รับโอกาสทางการเงินเข้ามาแล้วก็ในความสำเร็จก็จะทำให้ท่านกอบโกย ในเรื่องของผล รายรับรายได้เข้ามาเส้นทางมั่นคงอยู่แล้วแล้วก็เส้นทางใหม่ๆก็ตามนะครับก็ทำให้ท่านนั้นมีความมั่นคงทางการเงินเงินจากต่างประเทศโดยเฉพาะธุรกิจสื่อสารออนไลน์นะครับที่ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามากว้างขวางนะครับไม่ใช่เพียงในประเทศเท่านั้นนะครับเรียกว่าในรอบโลกนี้ท่านก็สามารถใช้พลังของการสื่อสารทางโลกโซเชียลนั้นนะครับกวักเรียกเงินลอยเข้ามาทางอากาศมาเติมเต็มด้วยความอุดมสมบูรณ์แม้ท่านจะไม่ได้ร่ำรวยมากมายมาเป็นมหาเศรษฐีอะไรก็ตามนะครับแต่ด้วยความเป็น ราชาถือถ้วยแล้วก็ด้วยความเป็น The Emperor ราชินีถือเหรียญนะครับท่านก็มีความมั่นคงในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ ในการใครที่มีคู่รักคู่ครองนะครับก็จะมีการร่วมกันในการเก็บออมสะสมด้วยความเป็นสี่เหรียญนะครับรู้จักมัธยัสถ์ร่วมกันก็ทำให้การเงินนั้นมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องแม้จะมีในเรื่องของรายจ่ายเข้ามาอาจจะเกี่ยวกับบุตรหลานนะครับที่อาจจะไปสร้างภาวะทางสังคมนะครับที่อาจจะมีในเรื่องของรายจ่ายอะไรเพิ่มเติมเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ และก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับสามดาบขึ้นมานะครับที่อาจจะไม่ได้เจอกับมิจฉาชีพที่อยู่ภายนอกนะครับแต่อาจจะเป็นคนที่เป็นญาติญาติก็ได้นะครับเป็น ญาติพี่น้องที่เข้ามาสร้างสถานการณ์ที่ทำให้มีการถูกหลอกถูกโกงได้ด้วยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าสามดาบ ขึ้นมาในเรื่องของพันธุนะครับที่อาจจะไม่ใช่คนอื่นไกลนะครับอาจจะเป็น เหล่าญาติทั้งหลายนะครับที่อาจจะไม่ประสงค์ดีในเรื่องของการเงินทรัพย์สินของ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับจึงอาจจะมี เล่ห์เหลี่ยมอะไรต่างๆนะครับในการที่จะจกชิงฉวยโอกาสทางการเงินทางทรัพย์สินของท่านนะครับเพราะฉะนั้นให้พิจารณาอย่างรอบคอบด้วยความระมัดระวังนะครับแม้จะเป็น ญาติกันก็ตามก็ไม่ควรที่จะไว้วางใจนะครับในการที่จะทำธุรกรรมทางการเงินใดๆก็ตามนะครับถ้าไม่กระจ่างชัด ในสถานการณ์นั้นก็ให้พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับใช้ทั้งเซนส์สัมผัสใช้ทั้งความรู้ความสามารถของท่านแล้วก็ใช้เหตุใช้ผลในการพิจารณานะครับก็จะทำให้ท่านปลอดภัยทางการเงินในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้ท่านรักษาเซฟเงินของท่านไว้ ผลประโยชน์ของท่านไว้อย่างมั่นคงนะครับก็ทำให้ครอบครัวและตัวท่านนั้นมีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีกับรายได้รายรับก็มาเติมเต็มด้วยความ อุดมสมบูรณ์แม้จะไม่ได้รวยเป็นมหาเศรษฐีอะไรก็ตามนะครับ ในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับหลายๆคนชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนั้นอาจจะเรียกว่าเป็นผู้รักสันโดษนะครับในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยปรารถนาในเรื่องของการที่จะดึงดูดความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับ อาจจะเป็นคนหวงเนื้อหวงตัวด้วยนะครับทั้งสี่เหรียญก็ขึ้นมานะครับอาจจะหวงในความเป็นโสดอย่างแน่วแน่นด้วยความเป็น The Hermit นะครับที่บางทีก็ไม่อยาก จะพบปะผู้คนสักเท่าไหร่อยากอย่าใช้เวลาความเป็นส่วนตัวมากกว่าจึงไม่เกิดความรักความสัมพันธ์อะไรเข้ามานะครับหลายๆท่านด้วยความเป็นราชินีถือเหรียญก็บางทีก็เลือกพอสมควรนะครับที่ไม่ปล่อยให้ความรักเข้ามาง่ายๆนะครับแล้วก็ด้วยความเป็น The Emperor นะครับก็เป็นผู้ที่ไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยกระตือรือร้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะอยู่นิ่งๆไปเรื่อยๆในแต่ละวันก็เลยสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะครับหลายๆคนก็ยังไม่มีโอกาสที่จะพบรักนะครับแต่หลายๆคน ก็มีโอกาสที่จะเกิดความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะครับแม้ท่านจะตั้งการตั้งกำแพงเอาไว้พอสมควรก็ตามก็จะมีใครเข้ามานะครับมาสานความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับอาจจะดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เสียมากกว่านะครับที่เข้ามาสร้างความผูกพันหรือบางทีท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะมีความต่างวัยนะครับที่เข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นความรัก ระหว่างวัยที่แตกต่างนะครับอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ถ้าของใครที่จะพบความรักความสัมพันธ์เข้ามาในช่วงนี้นะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้คบกันอยู่ก็ตามนะครับหรือที่ใช้ชีวิตคู่นั้นจะได้รับการดูแลเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรกันในทิศทางที่ดีนะครับเรียกว่าแม้จะไม่มีความหวานความโรแมนติกในช่วงนี้นะครับในความรักความสัมพันธ์แต่ก็เติมพลังแห่งสิ่งที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันที่มีชีวิตชีวาเข้ามาอยู่เสมอนะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลด้วยความมั่นคงด้วยความอบอุ่นนะครับก็ให้มีรู้สึกมีความเติบโตในความรักความสัมพันธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับก็ดีขึ้นกว่าที่ผ่านๆมาถ้าอะไรที่เข้ามาสร้างความหงุดหงิดบ้างตัดสินใจยากบ้างอะไรเข้ามากระทบในความรักความสัมพันธ์กระทบทางด้านจิตใจบ้างอะไรก็ตามนะครับก็พร้อมที่จะใช้ความสุขุมใช้เหตุใช้ผลนะครับสร้างโอกาสใหม่ๆที่เป็นกิจกรรมที่ดีๆที่ต่อ ยอดในความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความเติบโตต่อไปในทิศทางที่มีความสุขมั่นคงและก็อบอุ่นนะครับ นี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์ของผู้ที่เป็นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 เมษายนนี้ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับมีความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับมีรักมีครอบครัวที่มีความอบอุ่นและก็มีความสุขมั่นคงตลอดไปนะครับขอบคุณครับ